สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวความรักของคุณนะคะ เรามาติดตามสถานการณ์ความรักของชาวราศีมีน ในช่วงของเดือนพฤษภาคมครึ่งเดือนแรกนะคะ ตั้งแต่วันที่ วันนี้แหละค่ะ วันที่ขวัญลงคลิปจนถึงวันที่ สิบห้า นะ จะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็แนวโน้มจะเป็นยังไงต่อไป สำหรับราศีมีนนะคะ ก็คือจะเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะคะ การแบ่งวันที่เป็นการแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตกนะ ไม่ตรงกับของไทยนั่นเองนะคะ ชมของช่องไหนของอาจารย์ท่านไหนก็ยึดตามหลักของช่องนั้นอาจารย์ท่านนั้นได้เลยนะคะ เพราะว่าแต่ละช่องแบ่งวันที่ไม่เหมือนกันนะ การเปิดพลังงานของไพ่ก็เป็นแบบรวมๆนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางหรือเพื่อความบันเทิงในบางบางทีนะคะ ไพ่อาจจะสลับกันก็ได้ ในส่วนที่ขวัญพูดถึง เขานะคะ อาจจะเป็นของคุณก็ได้ ตรงจุดนี้ก็ต้องพิจารณาเอาเองด้วยนะคะ ไพ่หลักของความรักคุณนะคะ คุณได้ไพ่ The Magician คุณอาจจะกำลังเป็น The Magician หรือคุณกำลัง เจอ The Magician ก็ได้นะคะ เป็นคนที่ฉลาด ฉลาดแกมเข้าข้างตัวเองนะคะ ประมาณแบบว่า เหมือนเขา มีเรื่องปิดบังคุณอยู่ แต่เขาเหมือนกับว่าไม่อยากให้คุณรู้ ต้องเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ ฉลาด โกหก หรือคำพูดที่ จะโกหกไหม ก็เอาเป็นว่าความลับดีกว่าที่เขาอาจจะ พูดไม่หมดก็ได้นะคะ ที่ปิดบังคุณอยู่นั่นเอง เพราะมีมี The High Priestess ไงนะคะ คุณอาจจะตาม The Magician ไม่ทันเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่รู้จักคิด รู้จักพูด รู้จักทำ ค่อนข้างที่จะ ลื่นไหลอะ ประมาณพ่อปลาไหลนะคะ หรือแม่ปลาไหลก็ได้ นะ คำพูดที่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะ ตามเขาไม่ทันเลยทีเดียว เอาล่ะนะคะ The High Priestess คือหนึ่งอาจจะมีเรื่องเงินเรื่องรายจ่ายเรื่องที่เขาอยากจะได้จากคุณก็ได้นะคะ ประมาณผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับก็มีด้วย หรืออีกเรื่องหนึ่งนะคะ ชาวราศีมีนใครสักคนหนึ่งเหมือนกับว่า มีความลับ เอ่อ มีคนที่อยู่ในความลับก็ได้ เดี๋ยวขวัญมาขยายไพ่ให้อีกทีนึงนะคะว่าเป็นยังไงกันแน่ คือการโกหกหลอกลวง การระแวงไม่ไว้วางใจก็ ก็มีนะ คุณอาจจะกำลังรู้ตัวว่าคู่รักของคุณกำลังโกหกหรือเปล่า แต่คำพูดตอนนี้ยังไม่ยอมรับผิด คำพูดที่ยังดูดีไม่ยอมนะคะ ถ้าจับไม่ได้ไล่ไม่ทันก็คือไม่ยอม ประมาณนั้น ก็ยังจะแถต่อไป นะคะ เอ่อ ราศีมีนบางท่านคุณรู้สึกว่าอยากจะ ถอยห่างความสัมพันธ์นะ อยากจะเดินออกมา คุณอาจจะรู้แล้วว่าคู่ของคุณเป็นคนแบบนี้ ก็ได้ด้วย หรือไพ่อาจจะสลับกัน เขาอาจจะรู้ว่าคุณเป็นคนแบบนี้ คู่รักของคุณเหมือนมีใครสักคนหนึ่งอยากจะเดินจากไป กำลังระหองระแหงกันทะเลาะกันนะคะ ช่วงนี้ความคิดของคุณและเขามีการต่อต้านกันอยู่ ขัดแย้งกันนะคะ แล้วทีนี้ใครสักคนหนึ่งแลดูเหมือนว่าด้วยภาระหน้าที่ที่จะต้องแบกรับเอาไว้ก็เยอะพออยู่แล้ว นะคะ เหนื่อย เหนื่อยกับชีวิต เหนื่อยกับหน้าที่การงาน ภาระ พยายามแล้วนะคะ พยายามที่จะทำ ดีที่สุดแล้วอะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ด้วยนะคะ ให้ออกมาดีที่สุด ให้มีอนาคตร่วมกัน แต่ทีนี้ อ่ะ นะคะ ใครสักคนหนึ่งก็เป็น นั่นแหละ คนที่ จะต้องมีเทคนิคใช้สมองกับความ รักนะคะ เป็นพ่อปลาไหลแม่ปลาไหลไปซะงั้นน่ะ ชาวราศีมีน ใครสักคนหนึ่งแลดูเหมือนว่าจะเครียดนะคะ หนักมากเลยนะ เก้าดาบ นอนไม่หลับกลุ้มนะคะ กลางค่ำกลางคืนก็อาจจะตื่นมา แล้วก็นอนไม่หลับเลยก็ได้ สะดุ้งตื่น ตอนกลางคืนนะคะ คิดวนไปซ้ำไปซ้ำมา ประมาณนั้น ติดวังวนแห่งความคิดกับความเครียดของเขา เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านคู่กรณีของคุณดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็แน่นอนนะคะ ไพ่การเงินขึ้นค่อนข้างที่จะเด่นชัดสำหรับราศีมีนแล้วก็ คนนั้นของคุณนะคะ บางกรณีนะ ให้ระมัดระวังด้วยว่าเขาเข้ามาหาเราเพื่ออะไร หวังอะไร หวังผลประโยชน์ไหม นะคะ เขาต้องการอะไรจากเรา เราจะต้องเอ่อ ดูเขาดีๆหน่อยนะ สำหรับท่านที่เพิ่งจะเริ่มต้นกันใหม่ก็ได้นะคะ หรือถ้าอาจจะคบกันในระยะหนึ่งแล้ว แต่ทีนี้แลดูเหมือนว่าตอนนี้มีเรื่องการเงินเข้ามา ทำให้คุณและคู่รักของคุณต้องระหองระแหงกัน ความรักที่น่าเบื่อหน่ายน่าเซ็ง คือ ความรักที่มาพร้อมกับการเงินน่ะ ประมาณนั้นเลยนะคะ ใครสักคนหนึ่งอยากจะมีชีวิตที่สุขสบาย ไม่อยากทำงานเยอะ ประมาณนั้น เออเนาะ มี The High Priest เกิดขึ้นมาจริงๆด้วยค่ะ ความลับนะคะ ขึ้นทั้งสองฝั่งเลยค่ะ คนที่อยู่ในความลับ อะไรที่ลับลมคมในปิดบังซ่อนเร้น เขามีความลับกับคุณหรือว่าต่างคนต่างมีความลับก็ได้อะ ทีนี้ก็สร้างความน่าปั่นป่วน สร้างความเครียด อยากจะไปแต่ก็ไปไม่ได้ อยากจะทิ้ง อยากจะหนีความสัมพันธ์นี้นะ เออไม่รู้ว่าใครเป็นผู้กระทำหรือเป็นผู้ถูกกระทำก็ตามนะคะ แต่บอกไว้เลยว่า แลดูเหมือนว่าใครสักคนหนึ่งจะ อยากจะไปแล้วอะค่ะ อยากจะ move on อยากจะทิ้งทุกอย่างเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ เจ็บมาเยอะ โดนมาเยอะ เศร้ามาเยอะ แต่ทีนี้นะคะ ชาวราศีมีน ถ้าใครทำอะไรกับคุณเอาไว้ ในกรณีที่คุณโดนกระทำ ไพ่ Judgment ขึ้น กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตอบสนอง ใครทำอะไรเอาไว้ก็ได้รับแบบนั้นอยู่แล้วนะคะ ความยุติธรรมมีเสมอ หรือแม้แต่นะคะ สำหรับท่านที่รอข่าวสารอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณก็จะได้รับมัน น่าจะมีการติดต่อมาของใครสักคนหนึ่งหรือพูดจาคุยกันนะคะ พูด พูดกันคุยกันว่าจะเอายังไงต่อไป ทุกอย่างจะกระจ่างมากยิ่งขึ้นหรือว่าใกล้แล้วนะคะ จากความที่สำหรับในบางคู่นะ ในกรณีที่คลุมเครือ ในกรณีที่อีลุงตุงนางกันอยู่ เร็วๆนี้น่าจะมีอะไรที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อะไรที่คุณเคยรอฟังจากเขา น่าจะมีการตัดสินใจแล้วนะคะ ในช่วงเร็วๆนี้แหละ มาดูซิว่าเขารักคุณหรือเปล่า ไม่ใช่ว่ารักเพราะเงินนะ เพราะว่าให้การเงินขึ้นมาค่อนข้างที่จะชัดมาก เขารักคุณด้วยใจจริงๆหรือเปล่าคะ อืม สองดาบไง ชาวราศีมีน อึดอัด เหนื่อย ท้อ เหมือนกับว่า เดี๋ยวค่อยพูด ไพ่การเงินอีกแล้วค่ะ ความรักที่มาพร้อมด้วยการเงินหรือแม้แต่ทนอยู่เพราะต้องการอยากจะให้อีกคนนึงดูแล ประมาณนั้น ต้องขออนุญาตพูดจากหน้าไพ่เลยนะคะ เพราะว่าไพ่ถ้วยแทบไม่ขึ้นอีกแล้ว ชาวราศีมีน ขออีกหน่อยนะ เขาเรียกว่าอยู่แบบฝืนๆน่ะ ถ้าไม่มีการเงินนี่ก็คงน่าจะจบแล้วอะค่ะ อ่า สมมติว่าใครสักคนนึงเลิกที่จะช่วย เลิกที่จะเป็นฝ่ายให้ตลอดล่ะ แล้วทีนี้ใครสักคนนึงจะเป็นยังไง จะยังอยู่ต่อหรือเปล่า อืม ก็ไม่เสมอไปนะคะ ชาวราศีมีน ในบางท่านก็เขาอาจจะเห็นใจคุณอยู่บ้าง คือจากกรณีนี้นะคะ ความรักกับการเงินอาจจะเกิดขึ้นแค่บางกลุ่มเท่านั้นนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ทุกกลุ่มนะ ไม่ทุก ไม่ทุกคนนะคะ อ่า นะคะ เขาก็รู้สึกดีกับคุณ รู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำให้เขาก็ยังดีอยู่ ก็ยังติดอยู่ในใจเขาอยู่ ระวังความหึงหวงด้วยนะคะ สำหรับบางคู่ก็น่าจะมีเรื่อง เรื่องความหึงหวงนะ ในกรณีที่ อ่า กำลัง <laughs> ไปเจอ The High Priestess นะคะ ผู้หญิงในความลับหรือคนที่อยู่ในความลับ ระวังด้วยนะคะ จะมีเรื่องการหึงหวงฉากกัน ทะเลาะกันอยู่บ้าง คำพูดที่ประชดประชันกัน หรืออาจจะมาจ๊ะเอ๋กันก็ได้ จ๊ะเอ๋จากข้อความนะคะ แชทหลุดอะไรก็ว่ากันไปนะคะ หรืออะไรบางอย่างนี่แหละที่จะสื่อให้ได้รู้นะคะ ไม่มีความสุขเนาะกับความรักในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีมีน หลายๆคู่เลยนะคะ กำลัง เขาเรียกว่ากำลังมีประเด็นประมาณนั้นนะคะ เอาล่ะ สำหรับเรื่องราวความรักชาวราศีมีน เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ขออีกหนึ่งคำถาม The High Priestess นะคะ ยังไงเอ่ย คืออะไรนะคะ ขยายให้หน่อย ว้า ไม่น่าถามเลย ไม่น่าจะถามเลย เดี๋ยวชาวมีนคิดมากนะคะ คือผู้หญิงที่อยู่ในความลับ เป็นไพ่บุคคลขึ้นมาแล้วก็ The High Priest ด้วย เป็นคนที่สเปค คนที่ตรงใจเขา คนที่เขาหลงไหลก็ว่างั้นเถอะ แอบเก็บไว้ ปิดบัง โอ้ย <laughs> ขอโทษ ขอโทษนะคะ ชาวราศีมีน ขอโทษที่ไพ่ออกมาแบบนี้ แม่หมอไปไม่เป็นเลยอะ แต่ทีนี้นะคะ ใครสักคนหนึ่งเหมือนกับว่า กล้าๆกลัวๆอยู่ จะเอายังไงดี จะไปทางไหนดี นะ ช่วงนี้ก็คงใครที่นอกใจกำลังใช้ความคิดอย่างหนักหน่วง ว่าจะเอายังไงดีกับคนนี้ ก็ชอบมาก หรือว่าจะเลิกกับคนเก่าแล้วก็มาหาคนใหม่ หรือว่าจะยังไงดีนะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการนอนตีลังกาคิดอยู่นะคะ กำลังมึนงงจะเอายังไงต่อไป เหมือนกับว่า มืดแปดด้านอยู่นะคะ ชอบก็ชอบก็อะไรแหละ แต่ทีนี้เราก็ติดกับคนนี้ไง มียังมีปัญหากับคนนี้อยู่ อะไรอย่างนั้น ก็เลยน่าจะเป็นการที่จะต้องเป็น The Magician เป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะ ยังจะต้องแถต่อไป <laughs> ตรงเกินไปหรือเปล่า ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็อย่าคิดมากนะคะ อาจจะเกิดขึ้นในบางคู่เท่านั้นเองนะคะ เอาล่ะ สำหรับคลิปเรื่องราวความรักนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าอยากจะติหรือว่าอยากจะชมก็เม้นต์กันเข้ามาได้นะคะ ขวัญยินดีที่จะรับฟังแล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นนั่นเอง ส่วนท่านใดที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัว ได้ให้ ไอ ดี ไลน์ ทางด้านใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แอดกันเข้ามาสอบถามค่าครูกันก่อน พร้อมเมื่อไหร่ค่อยจองคิวดูล่วงนะคะ แต่ต้องจองคิวล่วงหน้านิดนึงนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวเรามาติดตามในช่วงของ ครึ่งเดือนหลังนะคะ สถานการณ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป นะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ